สวัสดีครับพบกับสุดข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ กลืมซิวาแม็กซานะครับก็หน้าทีมชาติไทยพาแมนยูโค่นแมนซิตี้ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ยู สิบห้า ปีนะฮะ ยิ่งใหญ่สุดๆซิวาแม็กซาก็หน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยสร้างชื่อเสียงอย่างยิ่งใหญ่นะครับหลังพาทีมเยาวชนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ยู สิบห้า ปีได้สำเร็จ ด้วยชัยชนะเหนือคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ด้วยสกอร์สุดมัน สี่ ประตูต่อสาม เกมนี้ซิวาแม็กซานะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมีส่วนร่วมในการทำประตูสำคัญสำคัญหลายจังหวะและแสดงให้เห็นถึงความสำคัญและความสามารถทั้งด้านความเร็วการจ่ายบอลและการจบสกอร์ที่เฉียบคมส่งผลให้ได้รับคำชื่นชมจากทั้งสื่ออังกฤษและแฟนบอลเป็นอย่างมากผลงานครั้งนี้ไม่เพียงแต่ตอกย้ำศักยภาพของแม็กซาร์ในระดับสากลแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยอีกด้วยนะฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับซิวาแม็กซาร์นะครับ นี่คืออนาคตของทีมชาติไทยของเรา ยุคใหม่นะครับในมือของมาชดะอิชิอิ ด่วนทีมยุโรปยื่นสัญญาใหม่นิโคลัสมิเกลสัน ข่าวดีสโมสร โอ บี โอเดนเซ่นะครับว่าที่ทีมลีกสูงสุดเดนมาร์กเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับนิโคลัสมิเกลสันวิงแบ็กซ้ายทีมชาติไทยแล้วแต่ถ้าว่ามิเกลสันและบริษัทคีพาส เอ เอส ซึ่งเป็นตัวแทนยังไม่ได้ตัดสินใจในทันที โดยต้องการใช้เวลาในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนในการพิจารณาข้อเสนอจากทีมอื่นด้วยอย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายทั้งนี้นะครับนิโคลัสมิเกลสันนะครับลูกโซ่ แบ็คขวาทีมชาติไทยของเราคือแกนหลักสำคัญในการพาทีม โอ บี โอเดนเซ่เลื่อนชั้นกลับไปเล่นในลีกสูงสุดของเดนมาร์กได้สำเร็จภายในฤดูกาลเดียวสัญญาฉบับปัจจุบันของมิเกลสันกับโอเดนเซ่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีรายงานว่าสโมสรได้ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้เจ้าตัวพิจารณาแล้ว แฟนช้างศึกคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับนิโคลัสมิเกลสันควรต่อสัญญาหรือไม่หรือไปหาประสบการณ์ใหม่ในลีกใหญ่ของยุโรปซึ่งมีหลายทีมชั้นนำในยุโรปให้ความสนใจในตัวของนิโคลัสมิเกลสันอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ด่วนลุงเดออกมาพูดอีกแล้วเนวินชิดชอบนะครับประธานสโมสรปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกมาเคลียร์ชัดถึงกรณีขอเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยยืนยันเป็นการดำเนินการตามกติกาและก็ตกลงระหว่างสองสโมสรไม่ใช่ความได้เปรียบที่จะได้มาโดยพลการผมเล่นตามกติกาครับโดยเฉพาะบอลถ้วยอย่าง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกและช้อปปี้คัพการเลื่อนแข่งต้องตกลงกันทั้งสองทีมถ้าอีกฝ่ายไม่ให้เลื่อนผมก็ทำอะไรไม่ได้ พร้อมกันนี้ยังเสนอให้ไทยลีกและสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยกำหนดแนวทางให้ชัดเจนในฤดูกาลหน้าโดยเฉพาะในกรณีที่ทีมต้องเดินทางไกลเพื่อแข่งขันเกมกลางสัปดาห์ ต้องมีเกณฑ์ให้ชัดเจนเช่นถ้าเดินทางไม่เกินหกชั่วโมงอาจเลื่อนแข่งในสัปดาห์เดียวกันได้ แต่ถ้าเกินหกชั่วโมงอย่างไปอินโดเจอ พี เอส เอ็ม ที่บินรวมเกือบสิบแปดชั่วโมงแบบนี้ต้องมีสล็อตให้เลื่อนไม่งั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับ ลุงเนวินนะครับยังทิ้งท้ายด้วยว่าผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนแข่งส่วนใหญ่มักไม่เคยมีประสบการณ์ตรงในการแข่งขันระดับทวีปคนที่พูดแบบนั้นคือคนที่ไม่เคยได้เล่นบอลถ้วยไงไม่เคยลงทุนและไม่เคยต้องรับผิดชอบต่อทีม ลุงเนฟาดเลยเรียกกันนะครับ โตโน่โพสต์อำลาเกษตรศาสตร์ยุติบทบาทรักษาการประธานสโมสรนะครับ โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์นะครับศิลปินนักแสดงชื่อดังที่เข้ามาทำหน้าที่ช่วยบริหารงานทัพนาคามรกตในศึกเมืองไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า โดยก่อนหน้านี้โตโน่ได้เข้ามาทำหน้าที่รักษาการประธานสโมสรเกษตรศาสตร์เอฟซีในช่วงสถานการณ์ทางด้านการเงินของทีมไม่ดีนักเหลือเงินในบัญชีเพียงแปดร้อยห้าสิบเก้าบาท จนกระทั่ง ฝ่าฟันนะฮะกันมาและมีเงินจ่ายให้กับนักเตะพร้อมกับพาทีมเกาะกลุ่มลุ้นเพย์ออฟเลื่อนชั้น ล่าสุดโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์นะครับได้อำลาตำแหน่งรักษาการท่านประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วพร้อมกับโพสต์ข้อความว่าถึงเพื่อนทีมงานพี่น้องเกษตรศาสตร์และแฟนบอลที่รักทุกคนต่อจากนี้ขอให้ทุกคนมีทางเดินที่ดีเคารพต่ออาชีพของตัวเองและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนที่เราทุกคนทำร่วมกันมาในฤดูกาลนี้นะครับรักพวกคุณทุกคนนะครับแฟนบอลไทยทีมงานนักฟุตบอลเกษตรศาสตร์ทุกคนจากตัวสำรองหมายเลขสิบรักษาการประธานสโมสร สำหรับโตโน่นะครับเคยค้าแข่งระดับฟุตบอลอาชีพมาแล้วนะครับกับหลายสโมสร อาทิเช่นราชบุรี เอฟ ซี อาตุชยายูไนเต็ดขอนแก่น เอฟ ซี จนกระทั่งเข้ามาช่วยทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี พ่วงตำแหน่งรักษาการประธานสโมสรนะฮะ ด่วนบุรีรัมย์เปิดตัวเสื้อฉลองแชมป์สิบสมัย ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเผยโฉมเสื้อแชมเปี้ยนฉลองแชมป์ไทยลีกสิบสมัยอย่างเป็นทางการหลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่สิบและครอบครองได้สำเร็จในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า และเป็นแชมป์ครั้งที่สี่ติดต่อกันแล้วล่าสุดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับได้ทำการเปิดตัวเสื้อแห่งตำนานที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาเป็นลวดลายปราสาทหินพนมรุ้งที่ไม่ซ้ำใคร สู่เจอร์ซี่แชมป์ไทยลีกสิบสมัยเสื้อรุ่นพิเศษที่แฟนๆกูสิบสองต้องมีไว้จับจอง สำหรับเสื้อฉลองแชมเปี้ยนนี้นะครับพร้อมให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือทีมที่คว้าแชมป์ไทยลีกมากที่สุดในประเทศในราคาแปดร้อยสี่สิบบาทนะครับ ก็ไปจับจองกันได้เลยนะฮะที่เว็บไซต์ของสโมสรนะครับหรือว่าอาจจะซื้อใน Shopee ก็มีขายนะครับแฟนบอลก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับส่วนแอดมินนะครับก็ดูแล้วนะครับสวยเหมือนกันนะฮะชุดฉลองแชมป์นี้นะครับน่าซื้อมาเก็บจริงๆนะครับแต่ราคาก็โอ้โหตามนั้นแหละครับแปดร้อยกว่าบาทนะครับก็ถือว่าหนักเอาเรื่องนะครับสำหรับแอดมินนะฮะแต่ก็ถือว่าน่าจะมีไว้นะครับติดบ้านนะฮะน่าจะดีสำหรับแฟนบุรีรัมย์นะจ๊ะ ที่มาลูกเท่เต้าแบงค์สุวรรณเหมือนตาเผยสวมแว่นสุดเท่เพราะอยากทำมานานแล้วแต่ที่ผ่านมายังเด็กเลยไม่กล้าลั่นหวังว่าจะไม่เดือดร้อนใครจริงๆก็อยากจะแต่งแบบนี้มานานแล้วครับแต่ช่วงก่อนที่ได้แชมป์เราก็ยังเด็กอยู่ก็เลยไม่ได้ลองพอตอนนี้โตขึ้นเลยทำในสิ่งที่อยากทำบ้างครับหวังว่าจะไม่เดือดร้อนใครนะครับในส่วนของแว่นตาที่หลายคนเปรียบเทียบกับลามินยามาลเจ้าตัวก็เปิดใจแบบเป็นกันเองว่าจริงๆคิดไว้แล้วว่าจะใส่แว่นครับแต่บังเอิญบาร์เซโลนาได้แชมป์ก่อนพอดีก็เลยกลายเป็นการตรงกับยามาลโดยไม่ตั้งใจครับเทไปอีกแบบนะฮะโอ้โหเจ้าแบงค์ของเราอนาคตสดใสฤดูกาลหน้าค่อยจวดกันใหม่นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองพฤษภาคมนะครับ